คนไทยอาจจะไม่ได้มองว่าประเทศเราจะมีเรื่องของความหิวโหยหรือว่า hunger แต่ว่าประเทศเรามีความเหลื่อมล้ำที่ค่อนข้างสูง ได้รายได้มาเท่าไหร่ 35% ไปลงค่าอาหารแล้ว มูลนิธิ SOS ค่ะ มีชื่อเต็มว่า Scholar Sustenance นะคะ ก็เป็นมูลนิธิแห่งแรกในไทยที่ทำหน้าที่กู้ภัยอาหารส่วนเกินจากภาคธุรกิจค่ะ ก็คืออาหารที่อาจจะขายไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าใกล้หมดอายุเอยนะคะ หรือว่าหน้าตาไม่สวย หรือว่าตกสเปคบางอย่างค่ะ จากภาคธุรกิจที่เป็นโรงแรม ห้างสรรพสินค้า ซูเปอร์มาร์เก็ต อุตสาหกรรมอาหาร ซัพพลายเออร์ต่างๆนะคะ เราก็รับมาแล้วก็นำไปส่งต่อให้กับชุมชนโดยรถตู้เย็นค่ะ
วันนี้เรามาตามมิเชลกับพี่เอกนะคะ ที่จะมากู้ภัยอาหารกันวันนี้ค่ะ
ไอเดียนี้อาจจะไม่ได้เกิดด้วยคนไทยโดยตรงนะคะ ก็ผู้ก่อตั้งของเราชื่อว่าคุณโบโฮมกรีนค่ะ เป็นชาวเดนมาร์ก เป็นนักธุรกิจท่านหนึ่งนะคะ ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการขนส่งเงิน แล้วก็ซอฟต์แวร์ในการดูเรื่องว่า เงินที่อยู่ใน ATM ของประเทศไทยอะค่ะ ตรงไหนหมดแล้วจะได้เอาเงินไปเติม ทีนี้พอแกเกษียณนะคะ ก็เลยขายบริษัทนั้นไปนะคะ แล้วก็นำเงินมาลงทุนทำเป็น ตัว SOS ขึ้นมา เพราะว่าตอนช่วงที่แกได้เข้ามาทำงานที่ไทยอะค่ะ ก็ได้ไปพักโรงแรมหลายๆแห่งนะคะ แล้วก็เห็นว่าทุกๆเช้าหลังจบช่วงอาหารเช้าอะค่ะ โรงแรมเขาก็จะนำอาหารไปทิ้งเลยในยุคแบบหลายปีที่ผ่านมาค่ะ ก็เลยเกิดไอเดียว่าสามารถนำโน้ตฮาวเรื่องของการขนส่ง การใช้ข้อมูลต่างๆอะค่ะ มาแก้ไขปัญหาเรื่องอาหารส่วนเกิน โดยการปิดแกประหว่างอาหารส่วนเกินกับผู้ที่ขาดแคลนได้หรือเปล่า ก็เลยเกิดเป็น SOS ขึ้นมาค่ะ จริงๆแล้วทุกๆวันนะคะ เราก็จะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์รักอาหารนะคะ หรือว่า Food Rescue Ambassador ของเราค่ะ ที่จะมาตอนเช้าเนี่ยก็มาเช็คก่อนว่า partner ของเรานะคะ มีอาหารส่วนเกินอยู่ที่จุดไหนบ้างสาขาไหนบ้างนะคะ แล้วก็จะจัดเส้นทางการเดินรถค่ะ แล้วก็จะส่งรถออกไปนะคะ จากออฟฟิศของ SOS ทั้ง 4 สาขานะคะ ก็จะมีกรุงเทพ หัวหิน ภูเก็ต เชียงใหม่ ส่งออกไปรถก็จะไปถึงที่ผู้บริจาคอะค่ะ แล้วก็เก็บรับประมาณวันละ 30-40 จุดต่อ 1 คันนะคะ แล้วตอนเย็นก็ไปส่งที่ชุมชน ก็ทำมา 6 ปีก็กอบกู้อาหารส่วนเกินไปได้แล้วประมาณ 5 ล้านกิโลกรัมค่ะ ก็แปลงเป็นมื้ออาหารได้ 21.8 ล้านมื้อ แล้วก็ช่วยเหลือชุมชนไปทั้งหมด 2,400 ชุมชน ครอบคลุม 34 จังหวัด ทุกอย่างเลยค่ะ ก็จะมีทั้งผักสดนะคะ ผลไม้สด อาหารแห้งอาหารกระป๋องจากโรงงานนะคะ ซอสก็ได้ แล้วก็อาหารปรุงสุกจากโรงแรมค่ะ ก็คือปรุงมาสำเร็จแล้วเป็นอาหารจากบุฟเฟ่ต์ไลน์เลย คนไทยอาจจะไม่ได้มองว่าประเทศเราจะมีเรื่องของความหิวโหยหรือว่า hunger ปัญหาที่เป็นหลักอย่างนั้นใช่ไหมคะแต่ว่าประเทศเรามีความเหลื่อมล้ำที่ค่อนข้างสูงทำให้เราเห็นว่าตอนนี้ก็มีภาวะเงินเฟ้อค่าใช้จ่ายที่การไปซื้ออาหารนะคะต่อครัวเรือนในสถิติที่พบมานะคะก็คือเราได้รายได้มาเท่าไหร่ 35% ไปลงค่าอาหารแล้วอะค่ะกลายเป็นว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะกลุ่มรายได้น้อยเหล่านี้ค่ะก็จะไม่สามารถเข้าถึงอาหารที่ดีหรืออาหารเพียงพอได้เลยอาจจะไปพึ่งอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพแต่ว่าราคาถูกก็เป็นไปได้เราก็อยากให้ทุกคนเข้าถึงอาหารที่ดีได้อย่างเท่าเทียมค่ะ ช่วงประมาณ 2 ปีที่ผ่านมาปี 2564 กรมควบคุมมลพิษก็ได้ทำวิจัยออกมาแล้วว่าในประเทศไทยอะค่ะมีการทิ้งขยะอาหารที่เป็นอาหารส่วนเกิน 4 ล้านตันค่ะต่อปีซึ่งจริงๆถ้าแปลงเป็นมื้ออาหารก็คือ 16,800 ล้านมื้อค่ะคือเยอะมากก็จะเป็นปัญหามากเพราะว่าในส่วนเหล่านี้ค่ะไม่สามารถส่งไปถึงคนที่ต้องการได้แล้วเราก็ถือว่าเป็นการเสียมูลค่าในการผลิตอาหารไปอย่างน่าเสียดายใช่ไหมคะรวมไปถึงกับว่าถ้าสมมติไม่มีการจัดการเรื่องของขยะอาหารที่ดีอะค่ะมันก็เกิดเป็นมลพิษขยะอาหารที่ถูกไปทิ้งอาจจะถูกไม่ถูกวิธีก็ตามหรืออาจจะถูกวิธีก็ตามสุดท้ายแล้วก็จะเป็นการสิ้นเปลืองพลังงานในการกำจัดมันออกไปนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของการทับถมสะสมกันอยู่ในกองขยะฝังกลบที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดก็คือจะก่อเป็นก๊าซมีเทนใช่ไหมคะที่แย่กว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถึง 25 เท่าอาจจะฟังดูไกลตัวมากเลยแต่ว่าจริงๆก็เป็นเรื่องใกล้ตัวค่ะว่าขยะอาหารเนี่ยอาจจะเป็นตัวที่ทำให้เกิดโลกร้อนได้มากอย่างหนึ่งเลยโดยที่เราอาจจะนึกว่าเป็นพลาสติกด้วยซ้ำอย่างเงี้ย ขยะอาหารสามารถเกิดได้ทุกส่วนของห่วงโซ่อุปทานอาหารเลยก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเริ่มปลูกถ้าเกษตรกรนะคะปลูกผลผลิตออกมาแต่ปรากฏว่าไม่ได้ตรงกับ cosmetic standard หรือว่า standard ความสวยงามที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเองนะคะหรือว่ากลุ่มผู้ประกอบการรายใหญ่ต้องการเนี่ยก็อาจจะต้องถูกทิ้งไปตั้งแต่หน้าสวนเลยยังไม่ทันถูกนำไปรับประทานด้วยซ้ำหรือว่าเป็นส่วนของการทำการผลิตนะคะก็จะต้องมีส่วนที่ถูกคัดทิ้งไปนี่ก็เป็นขยะอาหารได้เช่นกันพอไปเป็นส่วนของผู้ค้าปลีกอย่างเช่นซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะหรือว่าโรงแรมร้านอาหารก็มีการคัดเหมือนกันหรือว่ามีการออเดอร์มามากเกินกว่าความต้องการของลูกค้าเพื่อที่จะรองรับความพึงพอใจของลูกค้าก็ทำให้เกิด ขยะอาหารได้พอเป็นส่วนของลูกค้าเองอะค่ะก็อาจจะเป็นเหมือนกับที่พวกเราเองบางทีก็รู้สึกว่าเราซื้อมาเกินก็อาจจะดีกว่าซื้อมาขาดใช่ไหมคะก็จะมีการตุนไว้มีการลืมหรือว่าทำอาหารมาแล้วเกินออเดอร์มาเยอะเกินสั่งซื้อออนไลน์มาอยากจะกินทุกอย่างแต่ว่ากินไม่หมดอย่างเงี้ยค่ะก็ เป็นขยะอาหารได้หมดค่ะ ถ้าพูดในเรื่องของนโยบายในไทยอะค่ะ จริงๆก็ยังขาดค่อนข้างเยอะค่ะ ก็ SOS เองอะค่ะดำเนินการเรื่องการกู้ภัยอาหารส่วนเกินมาเป็นที่แรกก็จริงแต่เราก็ยังอยากที่จะร่วมมือกับทุกภาคส่วน ให้เราสามารถลดขยะอาหารได้มากขึ้น โดยเฉพาะอาหารส่วนเกินใช่ไหมคะ แต่ว่าเท่าที่ผ่านมาค่ะ ประเทศไทยเองยังไม่ได้มีมาตรการส่งเสริมที่สามารถเป็นแรงจูงใจให้กับภาคเอกชน ที่อยากจะลดขยะอาหาร หรือว่าบริจาคอาหารส่วนเกินมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น อาหารส่วนเกินนะคะสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้หรือไม่นะคะ ในประเทศไทยยังไม่มีในส่วนนี้ อีกส่วนต่อมาก็คือจะเป็นเรื่องของความคุ้มครองผู้บริจาคอาหาร หรือว่าคนที่ทำงานด้านนี้ในต่างประเทศเองก็จะมีในส่วนนี้ที่ว่าผู้ที่บริจาคอาหารออกไปแล้วอะค่ะ ถ้าสมมติว่าคนรับเป็นอะไรไปก็จะไม่ได้ถูกฟ้องร้อง เพราะว่าเขาทำเพื่อเป็นการทำความดี ถ้าเป็นในภาคของการแยกขยะก็ประเทศไทยก็ยังไม่มีจริงๆค่ะ เพราะว่าเราก็ยังเห็นว่าแบบบางคนก็ยังเทรวมกันอยู่ใช่ไหมคะ อาจจะขาดความตระหนักรู้ในเรื่องของการแยกขยะ การที่สามารถนำขยะอาหารไปใช้ประโยชน์ในด้านอื่นๆ เช่นไปทำเป็นปุ๋ยในครัวเรือนอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือยังไม่มี ในเรื่องของความคุ้มครองอะค่ะ ที่ผ่านมาก็มีการได้คุยกับ Food Bank ที่ออสเตรเลียนะคะ Food Bank Victoria ก็บอกว่าที่ประเทศของเขาอะค่ะมีกฎหมายตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Good Samaritan Law เป็นกฎหมายที่คุ้มครองบุคคลที่มีจิตกุศล บุคคลที่ทำความดีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีการแอดเข้าไปในข้อกฎหมายเพิ่มเติมในเมื่อปี 2005 ค่ะว่า ถ้าสมมติว่าบริษัทใดนะคะ ห้างร้านใดที่มีอาหารส่วนเกินและนำไปบริจาคต่อเนี่ย กฎหมายตัวนี้จะคุ้มครองทุกคนไว้เลยว่าถ้าบริจาคไปแล้วนะคะ แล้วเกิดว่าชุมชนหรือว่ามูลนิธิที่รับไปเกิดมีอาการป่วยหรือท้องเสียค่ะ คือคนที่เป็นผู้บริจาคไม่ต้องรับผิดชอบ เขาเข้าใจแล้วว่าตอนที่อาหารนะคะออกมาจากตัวผู้บริจาคอะค่ะเป็นอาหารที่ดี แต่ก็ต้องพิสูจให้ได้ด้วยนะคะว่าอาหารที่ตอนออกจากตัวร้านค้าค่ะยังเป็นอาหารที่ปลอดภัยอยู่
สำนักข่าว TODAY ข่าว ความรู้ ดู TODAY